สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรถแซ่บเว่อร์ครับ ผมอ้วนรถแซ่บเว่อร์วันนี้ผมนำรถอเนกประสงค์หรือรถ SUV มารีวิวให้ท่านดูอีกคันหนึ่งฮะ เป็นรถ Mercedes-Benz ML สองห้าศูนย์ ปี สองพันสิบสอง เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพัน โลกับราคาอยู่ หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เท่านั้นเองฮะ มาดูรายละเอียดครับ ต้องบอกว่าเป็นในรถรูปแบบอเนกประสงค์หรือรถ SUV นะฮะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มี Daylight Running Time มาให้ เซ็นเซอร์กันชนมาให้ทั้งหมด สี่ จุดนะครับ แล้วก็กระจังหน้าของเขาจะเป็นรมดำตัดด้วยลายโครเมียม มีโลโก้ดาวใหญ่ดูสวยงามมากเลยทีเดียวนะฮะขยับมาดูด้านข้างกันบ้างนะครับ ช่วงล่างของเขาเนี่ยนะฮะเป็นล้อขนาดขอบ ยี่สิบ ยางมิชลินใหม่ สี่ เส้นเลยนะฮะ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวออกที่กระจกมองข้างมีเส้น blind spot รถวิ่งสวนก็จะมีไฟแจ้งเตือนที่กระจกมองข้าง ระบบกุญแจของเขาเป็นระบบกุญแจ keyless มาให้ทั้งหมด สี่ บานนะฮะ แล้วก็จะมีราว rack หลังคามาให้พร้อมเรียบร้อยให้ดูรูปทรงสวยงาม ให้ออกมาเป็นแนวสไตล์ออฟโรดเลยทีเดียวนะฮะเอาละครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดด้านในของตัวรถกันครับไปครับ มาดูในส่วนด้านในกันบ้างนะฮะ ต้องบอกว่าออปชั่นของคันนี้ไม่แพ้กับตัวท็อปกันเลยทีเดียวนะฮะ มาดูกันก่อนว่าเลขไมล์ของเขาอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบหก กิโลนั่นเองนะฮะ พวงมาลัย สี่ ก้านนะฮะ มี multifunction มาให้ สอง ฝั่งซ้ายขวานะครับ ด้านหลังพวงมาลัยของเขาก็จะเป็นเกียร์ paddle shift สามารถปรับเป็นลูกเล่นระบบ manual ได้นะฮะ เป็นระบบเกียร์ออโต้นะฮะ ส่วนคันเกียร์ก็จะอยู่ที่หลังพวงมาลัยอยู่ฝั่งขวานะฮะ ถ้ารุ่นปีใหม่ๆขึ้นมาแล้วก็ระบบเกียร์นั้นก็จะเป็นเกียร์คอทั้งหมดแล้วนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นระบบ Cruise Control หรือควบคุมล็อกความเร็ว ฝั่งขวาเขาก็จะมีควบคุมไฟหน้าสปอตไลท์ daylight ต่างๆ จะอยู่ด้านฝั่งขวานะครับ แล้วก็ถัดลงมาก็จะเป็นสวิตช์เบรกมืออยู่ด้านตรงนี้นะฮะ จะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะฮะ มี memory เพิ่มมาให้สามจุดนะฮะ มาดูจอ command ของเขาก็จะเป็นจอขนาด ห้า นิ้วนะฮะ สามารถเชื่อมต่อ audio ดูเล่นแผ่น ซี ดี นะฮะ หรือว่าเป็น ยู เอส บี นะฮะ เครื่องเล่น ซี ดี ของเขาก็มีมาให้นะฮะ ในส่วนของโหมดการขับขี่นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบโหมด Eco นะฮะ เปิดปิด Eco ระบบ Eco นะฮะ แล้วก็จะมีกันลื่นสวิตช์เปิดปิดตรงนี้ให้นะฮะ แล้วก็มี Park Sensor นะฮะ ก็สามารถเปิดปิดได้ ส่วนระบบแอร์เป็นระบบอนาล็อกกับระบบดิจิตอลผสมกันนะฮะ ก็จะมีปุ่ม auto ให้เลือกนะฮะ ก็สามารถกด auto ปรับอุณหภูมิโดยอัตโนมัตินะฮะ และก็ขยับมาดูตรงคอนโซลกลางนะฮะ ก็จะมีจอยควบคุม command ตรงนี้นะฮะ ส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นโหมดระบบออฟโรดหรือระบบ โฟร์ wheel drive ของเขานะฮะ ก็จะมีทั้งทางขึ้นลาดชันนะฮะ ทางขรุขระนะฮะมาดูภาพรวมภายในของคันนี้นะฮะ ต้องบอกว่าเบาะของเขาเนี่ยเบาะหนังนะครับ แล้วก็สภาพของภายในเนี่ยก็ไม่มีขาดเบาะไฟฟ้าต่างๆ ทุกอย่างยังทำงานได้เป็นที่เรียบร้อยคอนโซลก็ไม่มีลอกอยู่ในสภาพที่เรียบร้อยสมบูรณ์อุปกรณ์ทุกอย่างใช้งานได้หมดนะฮะ รถคันนี้เข้ามาเราดูแลทำความสะอาดเก็บสปาเป็นที่เรียบร้อยให้ถึงเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันครับว่า ในส่วนด้านหลังของรถอเนกประสงค์ของคันเนี่ย เอ็ม แอล เนี่ยให้ขึ้นชื่อว่ารถ SUV ขนาดใหญ่ของเขาเนี่ยจะจุและสามารถ ดูว่ากว้างได้มากน้อยแค่ไหนไปดูครับ มาดูในส่วนฝาท้ายของตัวรถคันนี้นะฮะเปิดท้ายออกมาแล้วเนี่ยนะฮะด้านท้ายต้องบอกว่าจุของได้ค่อนข้างเยอะมากๆเลยทีเดียวนะฮะใครนะฮะสายชอบแคมปิ้งนะฮะหรือว่าชอบแบบว่า ท่องเที่ยวนะฮะคันนี้ต้องบอกว่าเหมาะจริงๆนะฮะเวลาเดินทางอ่ะไปโรงแรมหรือไม่มีที่พักเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยฮะแบบว่าสายแคมปิ้งคันนี้พับเบาะลงไปเนี่ยนอนลงไปเป็นเตียงนอนอย่างดีเลยนะฮะมาตรวจสอบความเรียบร้อยของตัวรถกันก่อนนะฮะในตัวนี้เดิมทุกชิ้นส่วนน็อตไม่มีขยับรางน้ำฝนเม็ดอาร์คทุกอย่างอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะฮะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะฮะเราสามารถเปิดที่รีโมทได้นะฮะแล้วก็มีสวิตช์ตรงที่แผงประตูคนขับแล้วก็เพิ่มเติมสวิตช์อยู่ที่ฝาท้ายไฟฟ้าตรงนี้ก็มีมาให้นะฮะส่วนด้านนอกเนี่ยก็จะมีสปอยเลอร์และไฟเบรกดวงที่สามนะฮะไฟท้ายไม่มีแตกหักโลโก้ เอ็ม แอล สองห้าศูนย์ อยู่ครบตัวอักษรนะฮะ โฟร์เมติกก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะฮะ โฟร์เมติกก็คือเป็นตัวขับสี่ full time นั่นเองนะฮะ ส่วนปลั๊กเซ็นเซอร์กันชนก็มีมาให้ทั้งหมดสี่จุดนะฮะก็เรียบความเรียบร้อยของตัวรถคันนี้ต้องบอกว่า เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะฮะเราเก็บมางานมาให้เป็นที่เรียบร้อยคือลูกค้าซื้อรถที่เราไปจากรถแซ่บเว่อร์หรือรถ Breyton Sure เนี่ย แทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะฮะพร้อมใช้งานได้ทุกคันเลยนะครับเราจะคัดสรรและเก็บรายละเอียดให้ก่อนถึงมือลูกค้าทุกคันเลยนะครับเรามาดูด้านห้องเครื่องกันบ้างนะฮะสำหรับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองพันห้าร้อย ซีซีนะฮะแรงม้าเหลือๆส่วนนะฮะตัวรถนะครับตรงด้านหน้าขวาของตัวรถนะฮะมีรอยเก็บรายละเอียดเก็บสีมาเล็กน้อยนะฮะเนื่องจากว่ามีรอยแก้มนะฮะอาจจะเท่าที่เช็คประวัติดูก็จะมีการรอยค้าเจ้าของเดิมเขาไปมีเบียดมีอะไรมาก็เราก็เลยเก็บสีตรงนี้มานะฮะคันไหนมีโดนมีชนมีเก็บสีมีอะไรเราบอกให้ชัดเจนอยู่แล้วครับเพื่อเป็น ความสบายใจของลูกค้าผู้ใช้รถคันต่อๆไปนะครับฝากระโปรงนัดไม่มีถอดไม่มีงัดแงะใดๆทั้งสิ้นห้องเครื่องอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์คันนี้ล้างทำความสะอาดขัดสีฉวีวรรณให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม อ่าเรามาสรุปกันดีกว่าครับในตัว Mercedes-Benz เอ็ม แอล สองห้าศูนย์ CDI โฟร์เมติก ปี สองพันสิบสอง นะเลขมาอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พัน โลกับราคาอยู่ หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้นะฮะต้องบอกว่าเรามี warranty ให้ท่านอีกสองปีเต็มนะฮะไม่ว่าจะเป็นเครื่องกล่องเกียร์ อี ซี ยู เรามาให้มีให้ทั้งหมด เจ็ดหมื่น กิโลนะฮะ warranty มาให้พร้อมเลยครบเรียบร้อยนะใครที่สนใจลองโทรมาสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง แปด ห้า หก ศูนย์ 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 หรือ add ไลน์มาพูดคุยกันได้นะฮะที่ ADD เก้าเก้ เก้า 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 สี่ ตัวนั่นเองนะฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะใครที่ชอบฝากกดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจเราจะหารถดีๆรถใหม่ๆรถใหญ่ๆนะฮะเป็นคันแรกก่อนใครมาให้ท่านดูก่อนใครนะครับฝากกดติดตามพวกเราไว้ด้วยครับวันนี้อ้วนชัวร์ลาไปก่อนไว้เจอกัน อี พี หน้ากับรายการรถแซ่บเว่อร์วันนี้สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.